เพิ่นมาอยากบำรุงส่วนใดก็กินอันนั้น บำรุงส่วนนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับ มาพบมาพ้อกับจ่าชาติทุ่งกุลาครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง สิ้นสุดการรอคอยครับพี่น้องนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมากินอะไรบำรุงอันนั้นนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้บำรุงไข่ครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับนี่นะครับ ผู้ใดว่ากินอันไหนก็บำรุงอันนั้นแหละครับพี่น้อง มา เอาก่อนเลย หิวแฮง บำรุง เบิ่ง เบิ่งไข่ นี่ ข้างในเป็นสิ รสชาติเขาสิมันๆ นะพี่น้องเด้อ มีความมัน กัดเขาคือยังมันไหม แต่แห่งมันจะมีกลิ่นของเนื้อ เห็นบ่ เป็นสิ ฟ้ากับฮ้อง เพิ่นมาอยากบำรุงส่วนใดก็กินอันนั้น บำรุงส่วนนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเอ็น เป็นแค่เอ็นเจียวพี่น้อง ครับ ต้มเปื่อยๆ แต่อันนี้เป็นท่อเด้อ ท่อน้ำเลี้ยง ข้างในเป็นสินะครับ ถามว่าคาวบ่ บ่มีความคาว ส่วนมากเขาจินตนาการกันไปเองนะครับ แซ่บเลยพี่น้อง ยำง่าย บ่ได้เอามีดมาเสียเลย ฟ้าว ฝนมาอีกนะฮะ ท่านบ่ท่านอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ โอ้ แจ่ว ใส่แจ่วขี้เพี้ย นี่ขอถ่ายคลิปแล้วกันเด้อ ไข่พี่น้อง ผมว่าไข่แซ่บเด้อ ต้มไปจนลืม ข้างหลังกับฟ้าฮ้อง ไข่ไหม กัดเข้าไปมันสิติดคอคือขนมเทียนนี่แม่นบ่ คือขนมเทียนบ่คือ ชีฟ้า ตกกระแสไหม เริ่มลงเม็ด เอาการเด้อ มันนี่ติดเนื้อผมพี่น้องเบิ่ง สิมีส่วนติดเนื้อมันนำนะครับ อารมณ์เนื้อเปื่อยกับเอ็น เอ็นแจ่ว คักอยู่ เมนูเนี่ย โบราณเพิ่นว่า อยากบำรุงส่วนใดก็กินส่วนนั้นเพิ่นว่า ถึงแล้วผู้ใด คักอยู่เด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พูดอ่ะ ป้าไหม ไปซื้ออยู่ตลาดสาทองเด้อ ยามมื้อเช้าไหม อันนี้เป็นส่วนเอ็นเนี่ย เอ็นเปื่อยๆ เลย ต้ม นุ่มๆ นี่ติดไข่มานำ เอาไข่ออกก่อน ให้ลูกน้องนำก่อน นี่พี่น้องต้องรูดไข่ออกเด้อ บางทีต้องเอาไข่ออกเสียเนี่ยนะครับ มันสิเป็นเอ็นที่ละ นี่แหละเพิ่นว่า เอ็นอุ่นๆ เพิ่นว่าเนี่ย ข้างในเป็นไง แซ่บ นั่นจะเป็นกรุบๆ บ่มีกลิ่นเด้อ ฝนก็เลย
หยิบไข่ออก
ฝนตกเลยพี่น้องเด้อ มันเย็นแล้วมันขึ้นไข่พี่น้อง เอา เรียบร้อยได้ปะเนี่ย <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ก็ทุลักทุเลหน่อย กำลังไข่ขึ้นน้ำปาก <laughs> มันหลาย เสียเดี๋ยวมาบิ๊ก เอานะครับพี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวฝนตกแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ฝนลงเม็ดเลยนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง คุณน่ะ ลมวีวีเลยนะครับ ทางหลังนี่มืดมาเลยนะครับพี่น้อง ทางหลัง ทางหน้าผมนี่มืดมาหมดแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ลมกำลังสีแฮงนะครับพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้องนะครับ เอานะครับพี่น้องนะครับ พายุเข้านะครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพไปของนะครับพี่น้องเด้อ ฝนตกสว่างสุวรรณนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาตินะครับพี่น้องเด้อ ฮักพี่น้องก็ครับพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ มาพ้อกันมื้อหน้ามื้อหลังเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปเท่านี้ สวัสดีครับ